พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เราเข้ามาเว้าถึงเรื่องเล่าหมอลำเสียงวิหคค่ะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาให้วางสั่นบ่ค่อยได้หันใจดีจ้าเถื่อค่ะหัวหน้าวง แต่ละมื้อแต่ละเว้นต้องพบเจออุปสรรคมากมายก่ายกอง สู้ๆค่ะบอสนกบ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว้นค่ะ บอสนกพงศกรนะคะ ต้องฉายาไว้เลยว่าหนึ่งวันพันเรื่องจริงๆ สู้มาโดยตลอดแต่ละมื้อหนัก หนักมาโดยตลอด เจออุปสรรคมากมายก่ายกองนะคะ แล้วสิ่งที่เรียกว่ากำลังใจนะคะก็คือผู้หญิงคนนี้เลย นั่นก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของบอสนกพงศกรบ่ว่าสิเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเจอ พบเจอกับอุปสรรคอีหยังนะคะ ก็อยากให้บอสนกพงศกร หันมาเบิงหรืออวยมาเบิงคนที่อยู่ข้างๆของบอสนก นั่นก็คือลูกสาว น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้พ่อจ๋า เป็นกำลังใจที่ดี เวลาท้อเวลาเหนื่อย เวลาพบเจอกับอุปสรรคต่างๆ ก็อยากให้พ่อจ๋าหันมาเบิงลูกสาวเพื่อที่สองคนนี้เพิ่นเป็นกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกัน น้องอ๊ะอายก็สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ช่วงนี้ค่ะพี่น้องสำหรับบอสนกนะคะ ถือได้ว่าหนักหนาสาหัสแห้งกับอุปสรรคดราม่าเห็นตามกระแสข่าวโซเชียลที่ผ่านมานั่นแหละค่ะพี่น้อง คือเจอหนักมาตลอดช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ดราม่าเออ ให้เรียกว่าดราม่าซะเพราะว่าบอสนกเองเพิ่นก็ยังว่าจักสิดราม่าหยังเพิ่นว่าดราม่าซ้ำว่าพอลูกบ่ขึ้นร้องเพลงนำกันคู่กันนี่ก็บ่ถูกใจเจ้าแล้วเด้นี่บ่ถูกใจแล้วก็เป็นกระแสแล้วไม่ชอบ ไม่ชอบให้น้องอาอายขึ้นกับคนอื่น ไม่ชอบให้น้องอาอายขึ้นกับย่านุ ไม่ชอบให้น้องอาอายขึ้นกับยายสาแต่งเอาเทศเอาพี่น้องอยากให้ได้ใจเจ้าของหมดอยากให้ถือใจเจ้าของหมดทุกสิ่งทุกอย่างช่วงนี้ถาโถมแห้งนะคะสำหรับบอสนกพงศกร ซึ่งผู้ชายตัวเล็กๆแต่ใจใหญ่แล้วก็ต้องสู้ สู้แห้งดราม่าหลายแห้งดราม่าคือ สรุปพี่น้องซ่อมเบิงแล้วซ่อมเบิงแล้วคือหนอนบอนใสหนอนบอนใสเอาย่างหน่อยเลยนี่จากกระแสที่เงินเสียนี่ เงินเสียนี่ก็ต้องเป็นคนใกล้โต แล้วตอนนี้นะคะ พี่น้องคะบอสนกเพิ่นได้ออกมา เว้าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะอ่าเห็นเพิ่นไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องราวนี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้ยังเป็นเรื่องของขบวนเอ่อไปทาง เจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลอยู่เพิ่นรู้โตแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นแค่บ่ทันได้ออกมาชี้โตให้ว่าจั่งซั้นค่ะถ้าเพิ่นบ่รู้โตชัดเจนปานเพิ่นบ่ดำเนินการฮอดขั้นนี้ได้ดอกเพิ่นต้องรู้เพิ่นต้องเอาหลักจำนวนด้วยหลักฐานนะคะสำหรับเรื่องนี้พอแต่เรื่องเงินผ่านไปว่าเท่าใดเอาล่ะบัดที่นี่ภายในวงนั่นล่ะมีกระแสมาอีกพี่น้อง มีกระแสมาอีกมีดราม่ามาอีกเกี่ยวกับ คนไกลโตอีกคือเก่าก็สิว่าหนอนบ่อนไส้นี่ก็คนไกลโตฮู้โตอีกคือเก่าค่ะพี่น้องว่าเป็นคนในวง เป็นคนใน ในวงเจ้าของหั่นล่ะเป็นคนใกล้โตเจ้าของหั่นล่ะพี่น้องให้วง ติดไปในในทางลบอ่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการโพสต์ เป็นการคอมเมนต์อีหยังต่างๆทำให้เกิดความเสียหายขึ้นกับวง พี่น้องแต่ละตนแต่ละมือแต่ละเว้นคอมเมนต์คือเดือดมาก แล้วมีอีก คอมเมนต์ แบบแรงๆแบบ เสียหายจังซี่พี่น้องซึ่งบางเทื่อเนาะค่ะคนเฮาเนี่ยมันก็ต้องมีแบบ อารมณ์ส่วนตัวที่อยากสิโพสต์อีหยังแบบคือเฮาเจ้าข่อยไหมคะบอสนกพงศกรเพิ่นก็บ่แม่นเทวดาเด้ค่ะเพิ่นก็เป็นคนคือเฮานี่ล่ะอยากมีอีหยังที่แบบโมเมนต์ที่แบบส่วนตัวมั่งโพสต์เรื่องแบบจุกกระจุกกระจิกนิดๆน้อยๆมั่งมันก็ต้องมีบ่แม่นแต่โพสต์เฉพาะเรื่องราวของงาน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 แต่ละวัน ค่ะคือคนเฮาทุกคนต้องมีเขาเอิ้นหยังส่วนตัวนั่นแหมพี่น้อง ที่อยากจะโพสต์มั่งแล้ว เอาล่ะบัดที่นี่เอาไปคอมเมนต์ต่างๆหน้าหน้าออกไปวิจารณ์ออกไปเฮ็ดหยังก็ได้ให้เพิ่นเสียหายทำให้เพิ่นเกิดความเสียหาย พี่น้องข่อยละเงิดสมองหมู่คนที่ใกล้โตเพิ่นนั่นล่ะเรื่องนี้นะคะก็ได้บอสนกเพิ่นก็ออกมาโพสต์อีกคือเก่าบอกว่า อย่าแสดงอาการเอาดีใส่โตเองหลายแฟนคลับเขาก็เบิ่งออกเพื่อนร่วมงานขายกับเขาก็นายสาวเป็นตานายแล้วก็เป็นตาเบื่อ จังซี่พี่น้องก็คือเพิ่นฮู้โตน่ะว่าเป็นคนคนใกล้โตที่ทำให้เรื่องราวมันบานปลายหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายกับ หัวหน้ากับทีมงาน เออนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับบอสนกนะคะก็ถือได้ว่า เจอ เจอมาหลายเจอหลายแห่งกระแสดราม่าช่วงนี้ก็อยากให้เป็นกำลังใจสู้ๆค่ะบอสนกบ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นทุกเรื่องราวต้องผ่านมันไปให้ได้ คนดีปานนี้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ดอกค่ะ คนอย่างบอสนกเชื่อใจ เชื่อมั่นว่าความดีต้องปกปักรักษาเฮาให้เฮาไปได้ตลอดรอดฝั่ง คนทำบ่ดี กรรมนั่นก็ต้องแสดง แสดงแน่นอนนะคะหนึ่งกำลังใจก็แล้วกัน อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บอสนกสู้ หน่อยอยู่ดอกคนที่สิมองว่าบอสนก ไปในทางที่ทางลบนะ อีกหลาย อีกหลายส่วนที่มองว่าบอสนกคิดดีทำดี พี่น้อง คนคิดดีทำดี เป็นคนที่ชอบอยู่เบื้องหลังด้วยซ้ำบอสนกนะอยากให้สิ่งที่เพิ่นทำดีแล้ว คุณงามความดีที่เพิ่นได้สร้างได้ทำมาตอบแทนให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องค่ะ เป็นหนึ่งกำลังใจให้บอสนกพงศกรสู้ๆขอให้ผ่านพ้นกับอุปสรรคดราม่าทุกสิ่งอย่างค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีอย่างน้อย หันไปข้างๆก็เจอคนที่ฮักนั่งอยู่ข้างๆผู้น้อยๆนะคะ พี่น้องนั่นก็คือลูกสาวอันเป็นสุดที่รักของพ่อจ๋ายืนอยู่ข้างพ่อจ๋าจับมือกับพ่อจ๋าตลอดนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ